สวัสดีค่ะ รับชม RTA News โดยทีมโฆษกกองทัพบกค่ะ เริ่มแล้วนะคะสำหรับการสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการ ด้วยวิธีการร้องขอผ่านระบบออนไลน์ ประจำปี 2568 หรือที่หลาย ๆ คนเรียกว่าการสมัครทหารออนไลน์ค่ะสำหรับปีนี้กองทัพบกขอเชิญชวนชายไทยที่มีอายุระหว่าง 18-20 ปีบริบูรณ์ เกิดพุทธศักราช 2548 ถึง 2550 และผู้ที่มีอายุระหว่าง 22-29 ปีบริบูรณ์ เกิดพุทธศักราช 2539 ถึง 2546 เข้ารับการคัดเลือก โดยสามารถสมัครได้ 2 วิธี วิธีแรก สมัครด้วยระบบออนไลน์ ผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th และวิธีที่ 2 ค่ะ สมัครด้วยตนเองที่หน่วยทหารสังกัดกองทัพบก 577 หน่วยในวันและเวลาราชการ ซึ่งสามารถตรวจสอบได้ตามเว็บไซต์ที่ปรากฏอยู่หน้าจอนี้นะคะ ผู้ที่สนใจสมัครได้ตั้งแต่วันนี้ค่ะ จนถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 สำหรับผู้ที่สมัครแล้วสามารถเลือกวันเข้ารับการคัดเลือก 4 วันได้แก่ วันเสาร์ที่ 19 ตุลาคม 2567 วันเสาร์ที่ 14 ธันวาคม 2567 วันเสาร์ที่ 25 มกราคม 2568 และวันอาทิตย์ที่ 26 มกราคม 2568 ที่หน่วยคัดเลือกประจำจังหวัดตามที่ท่านได้แจ้งความประสงค์ไว้ 77 จังหวัดทั่วประเทศ และสำหรับสิทธิประโยชน์ของทหารกองประจำการ นอกจากได้รับเงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงประจำแล้ว ยังได้รับสิทธิการรักษาพยาบาล ตลอดระยะเวลาที่เข้ารับราชการทหารกองประจำการ และยังได้รับโควต้าสอบเป็นนักเรียนนายสิบทหารบก เป็นพิเศษสำหรับผู้ที่สมัครทหารออนไลน์ ซึ่งสามารถต่อยอดเป็นนักเรียนเตรียมทหารได้อีกด้วยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ rcm.rta.mi.th หรือ 02-223-3259 หรือที่หน่วยสัสดีทั่วประเทศในวันและเวลาทำการค่ะ